สวัสดีครับ ผมอาจารย์เหอกูครับ และนี่คือปฏิบัติการ ภาคสนามนะครับ โดยที่ เราใช้สถานที่ของริมน้ำครับ ของวัดประจำจังหวัดนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งพระคุณท่านก็มีความสนใจในการเผาถ่านและก็น้องเนนะครับ ตัวนี้เราใช้ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชประมาณ1 ลิตรครับ โดยที่เราจะไม่ใช้กรวยนะครับ คือเราเทเติมลงไปเลยครับ ที่ทางเข้าของโบโวนี่นะครับ ทางเข้าที่อยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เงาชี้อยู่นี่นะครับ เปิดลมอยู่ประมาณ3 โวลต์ครับ ส่วนอันนี้ผ่านไปแล้ว25 นาทีนะครับ ก็เกิดการคายไอน้ำนะครับ ไอน้ำเริ่มออกนะครับ แล้วก็แก๊ส คาดว่าน่าจะไม่เกิน35 นาทีหรือ40 นาทีครับ ก็จะเกิดการคายแก๊สแล้วก็ เราหยุดลมนะครับ เอาตัวที่เป็น พัดลมนะครับ ที่เป่าลงไปนะครับ เอาขึ้นได้ทันทีครับ และก็ นะครับได้ยินเสียงปุ้งเลยนะครับเกิดการขยายตัวครับ อันนี้ถังใหม่ครับ เผาครั้งแรกเลยครับ ก็จะเกิดการคายแก๊สนะครับ แล้วก็ไม้ที่เราใส่ไปในครั้งนี้เนี่ย จะเป็นไม้จำพวก ยูคาครับ แล้วก็มีไม้แข็งนะครับ ซึ่งมีมวล นะครับ ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังมีใบไม้อีกนะครับ ไม้ก็ ทั่วไปครับ ไม้เล็กไม้ขนาด ท่อนเท่าแขนนี่ก็พอแล้วครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ล้อมนะครับ ไม่ได้หุ้มไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบไซโคลนครับ เป็นท่อที่เป็นไซโคลนแล้วเป็นพลังลมที่ดันขึ้นมาจากด้านล่างเป็นไซโคลนด้วยครับ เพราะงั้นตั้งแต่เริ่มจุดไม่มีควันครับ ไม่มีควันแม้แต่น้อยครับ นะครับ เพื่อนๆ ท่านสมาชิกคงได้ยินเสียงนะครับ ก็เป็นงานของ เตาพลังงานนะครับ เพื่อจะได้ นำไปใช้นะครับ ตอนนี้ บริเวณปากท่อจะเริ่มออกเป็นสีขาว ก็แสดงว่าความร้อนเริ่มขึ้น 600-700 องศาแล้วครับ เมื่อถึง 900 ก็จะเริ่มแดงครับ อันนี้ไอน้ำนะครับ ดันออกด้านข้างนะครับ ไม่ต้องกังวลใจครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ